กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับกับสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านดงบางเมืองพะลันไซแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีทางพี่น้องเพิ่นแนะนำมาให้แหละว่ามีครอบครัวหนึ่งทุกข์ยากขาดแคลนพี่น้องเอ้ยอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าเนาะเลี้ยงหลานหกคนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเตียงสิเข้าไปสอบถามเบิ่งเพิ่นตอนนี้ก็มาฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีไหมตู้สบายดีนะสบายดีสบายดีโอ้โหลานเบิดบ่นี่
เจ้า
ป้าคือดกแท้เดี๋ยวขอโทษเด้อเนี่ยนี่ไม่นี่แต่ซื้อหยังไง
เจ้า ชื่อแม่นี่บุญแอม
บุญแอม
เจ้า
ซื้อแม่บุญแอม
ชื่อเจ้าของเองเลยบุญแอมขนาด
อืมยายบุญแอม
ได้
อายุจักปีเลย
อายุหกสิบปลายเลย
หกสิบปลาย
หกสิบสองสิบสามเข้ามาเนี่ย
อ่าบัตรบัตรอันขอโทษได้บัตรผัวไปใช้ประตู
โอ้ยกับทัวกับปะกันตั้งแต่ลูกยังน้อยๆเอ้ยแต่ช้ำนี่แหละเราไม่ได้เอาเลย
อ๋อ เพิ่นบอกคือว่าเลี้ยงหลานหกคนน่ะบัตรหลานนี่ลูกของไผนี่
ลูกของลูกชายเอาได้ลูกคนหนึ่งเลยก็ปะกันดิ
อ่าลูกของลูกชาย
เจ้า
บัตรลูกชายเจ้าไปใช้แต่ตอนนี้
ลูกชายตอนนี้ไปกันหนาผมประมา
โอ้ลูกเพิ่นเบิดทุกคนบ่นี่
เจ้า เจ้าลูกเพิ่นหมด
อ๋อฮะโอ้โดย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 อันบัตรอันอันนี้บ่ผูกกก
เจ้าผู้กกแล้วนี่ชื่อนางพันงา
ชื่อหยังอันนี้ พันงาอายุจักปีสิบแปดปีเข้าโรงเรียนแล้วบ่ล่ะ
เขาแล้วออกเขาตอนออก
คือออกเนาะ
มันบ่มีนี่แหละลูกเอ้ยบ่มีเงินมีคำเจ้าแล้วก็ส่งให้เพิ่นแล้วก็ออก
บ่มีเงินส่งบ่ อ๋อ
แต่นี่ได้ยังชุมนี้ได้
อ่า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 อายุสิบแปดปีแต่รองลงมาไผบัดนี้
เด้
อ่ะคือนี่คือเป็นลูกพ่อเดียวบ่นี่
ลูกพ่อเดียวแหละ
ปอชื่อชื่อหยังล่ะลินดาอายุจักปีสิบห้าอ่าเข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่
เขาออกคือกันมันบ่มีเลยลูกเอ้ย
ออกบ่เลย อ่าเอาบัตรผู้ต่อมาได้ซะชื่อหยังล่ะ
ก็ออก ต่อมาสะเรา
ชื่อสะเดาจักปีล่ะ
สามบ่
สิบสามโอ้ไล่กันมาเลยนี่เนาะผู้นี้ได้ซะจักปีนี่
จ้ะ ห้าบ่
ฮะ
อันนี้อันเจ็ดเจ็ดปีแปด
เจ็ดปีแปดปีนี่
บ่นะเจ็ด
อ่าชื่อหยังอันนี้
นางนางแตน
นางแตนโอ้ตะกะแตนนี่โอ
นางตักกะแตน้
อันผู้น้อยอันนี้ผู้น้อยชุดบ่
นี่แอนนา
แอนนะปอ
แอนนา ชีบ่ ฮับ
อ่ะอันสรุปแล้วห้าคนบ่หลานเจ้าน่ะหรือหกคน
ห้าปี หกมันไปนะแม่มันหก
โอ้หกนั่นไปนะมี
ไปนะแม่เจ้า
โอ้คือลูกดกเถอะเนาะ
โอ้ยปนังก็ยังตายสองคนพอ
ตายสองคน
เจ้ามันมันพื้นเล่า
ปอ
ได้ลูกมันง่ายได้
ถ้าบ่ตายนะมันเจ็ดแปดคนผุนเนาะ
เออ
ปอโพดโพ
ได้ลูกหลาย
อ๋อเดี๋ยวอันแล้ววันนี้นะอัน อันนี้อยู่น้ำเจ้าเบิด
เจ้าอยู่นี่แหละ
เจ้าบ่เลี้ยงนี่นะ
คนนี้แหละเลี้ยงไผสิเลี้ยง
โอ้
น้ำในก็พากินแต่เฮือนอื่น
น้ำในก็บ่ได้มี
เจ้าบ่มีก็นั่นอยากได้น้ำเลยให้ลูกไปหาก็บ่พอได้
น้ำบาดาลน้ำสังก๊อกนี่ได้บ่มีซ้ำ
เออบ่มีเหอะบ่มี
อ๋อ
แต่ไปอาบน้ำเอ้ยหนองบ้านเมือง
เท่าไรเพิ่นเจาะให้อยู่บ้าน
หลานเอ็ด
ล้านเอ็ด โอ้โดยโดยโดย
อย่าได้น้ำนี่แหละแห้งมีแต่ไปหาเหือนหมู่
อ๋อถือว่าสำคัญที่สุดในน้ำบาดาลนี่เนาะ
จ้าน้ำกินนี่แหละยามนั้น
อ๋อ กินบ่น้ำบาดาลนี่ กินกินน้ำสังก๊อกนะบ่กิน
ก็กินนี่แหละบ่กินจะขี้กินใส่
โอ้ต้มกินอยู่บ่
บางทีก็ต้มกินทีก็บ่ได้ต้มไปให้บ่มี
อ่ะฟืนไฟก็บ่ได้มีเนาะ
บ่มีช่างนะลูกเอ้ย
อ๋อ
ช่างชิมีบ่
โดยบัดดินดอนตอนหญ้าหมองเจ้าอยู่นี่
ก็ดินเองมาที่นี่แหละ
บัดเท่านี้วัฒวงศ์นี่
ชาวกันปันกันเจ้า
อ๋อ
ช่วย
รัดช่วย
สองปีสามปีเลย
อ๋อ
บ่มีอันไทยหน้าแล้วเพิ่นช่วยแล้วก็บ่ได้ไปหาไปช่างนะ
อื
ลูกก็แล้วเพิ่นช่วย
ม
จะควรจะมาเอาเมื่อใดแล้ว
เออ
อันนี้เนาะพี่น้อง
ก็บ่มีเงินส่งเพิ่นก็มันเมาเนาะ
เดี๋ยวรถ
เออรถเพิ่น
รถ รถรัฐบาลช่วย
เจ้า
เพิ่นช่วยแบบใด
รัฐบาลช่วยเอาเพิ่นช่วยว่าคนทุกข์ยาก
เพิ่นมาให้ซื่อๆนี่บ่
ก็บ่ฮู้จักเลยเออเฮาเอามาฮอดเมืองเลยก็ให้เมืองอีก
เอาเงินคือกันแหละ
มาฮอดบ้านก็ให้บ้านอีกเจ้า
อื
เงินนั้นทีอัน
มจักปีแต่เอามานี่นะ
มาเพิ่นจ่ายรถเลยเด้ เพิ่นบ่ได้จ่ายเงินให้ชามมันบ่ชีนะ
อื ม ผู้เด็กน้อยมาเบิ่งหัวกำอยู่พี่น้องเอ้ย
สี่ปี
<laughs> โอ้สามสี่ปีแล้ว
เจ้า
อ่า
มันมีไทยนาแล้วก็เพิ่นช่วยจะพันก็ร้อยเท่าไหร่เพิ่นช่วยก็
โอ้ดีดีดีรัฐบาลเพิ่นก็ช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ยังขาดน้ำอะไรสำคัญที่สุดเนาะ
ขาดน้ำแหละลูกเอ้ย
เดินเดินดินนั้นก็มีแต่วงวงเท่านี้บ่
เจ้านั่นแหละมีแต่วงนี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็อ้อมเอาเรียนงัวงวยเขา เท่านี้ไปนี่มาอะไรให้ทำสะอาดเลยเลยก็ยาว่ะ
โดยโดยขอเบิ่งในเฮือนหน่อยเด้อ
เบิ้งแล้วนะลูกเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืม นี่มองขี้ตะไคร้เฮ็ดกินบ่นี่
เจ้า
มียังหอยบลองต้องแต่งอยู่ไหมตู้
ไป ห่วย อันก็น้ำใหม่ดอง หาเมียนไว้ยำแรงเลยบ่มีน้ำใหม่แล้วก็แกกินลูกเอ้ย
อื ม โดยยังเป็นหลังหญ้าอยู่นี่กับพี่น้อง
เออบ่มี
ฝนตกก็หัวอยู่บ่มีตู้
หัวได้ดิยานี่ก็หัวเลยนี่
โอ
ฝนตกแห้งนี่หัวนั่นนี่
้
แน่บ่มีจังสี
โดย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  อ๋อพากันอยู่ใช้หกคนเจ็ดคนน่ะนอนอยู่พี่บ่
โอ้ยก็นอนเลี้ยงปันนี่นี่แหละลูกเอ้ยมุงก็บ่มีเห็นก็ว่าแต่เพิ่นช่วยสองสามปีแล้วก็
อื ม
อีนี่นอนก็ยันมันก็ยันเอ้ามึงเอ้าก็ว่ามุงยุงเขา
โดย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 
ผมนกแบบนี้เลยยุงมีแหละ
มุ่งมั่นก็ยังบ่มี
เจ้าเพิ่นมาเช่าช่วยเหลือสองสามปีมาแล้วก็บ่มีคันช่วยเหลือก็เท่าไรทุน
อืม โดย
สองคนตัวดังนึง
อืมอืม
มันสีเขียว
อันตอนนี้น่ะคือยังบ่ได้มีไผเข้าโรงเรียนบ่เด็กน้อยนี่นะ
เขาหลบไปเพียง
เข้าสอง
อืม
นี่เด้เออบ่ได้ไปมื้อนี้
คนนั้น
อื
ในครูว่าไปอะนะ
ม
อันนี้ก็อนุบาลอันนี้ก็
ปสอง
สองบ่บ่สอง
อืม บัดอีหล่าเนาะอันอันนี้นางนี่ไปไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะมึง
ใช่
เกี่ยวเขารับจ้าง
ตอน เพิ่นจ้างเท่าใดล่ะมัน
เออรับจ้างอันนี้ไปเกี่ยวเขาเองไปเยี่ยมเขา
สี่สิบ
อ๋อ
เองแน่
สี่สิบสามสิบขึ้นไป
อ่าให้หน้าตะกร้าเจ้าก็มีอยู่ที่แม่ตุ
ไปไป มีก็บ่หลาย
ได้ปีละจักสอบเฮ็ด
สิให้โอ้ยปีสิ
ได้หาหกไฮนะ
ห้าหกไร่
ปีหนึ่งเทื่อก็ใช้
โดย
<coughs> เกี่ยวแล้วบ่
พูดได้ทราบว่าเกี่ยวได้เด้
เกี่ยวแล้ว
แล้วแหละ
ยังยังสามไห
ยังยังสามไฮ
เออ
อันนี้เกี่ยวไม่ชื่นนี่ แล้วก็มันไปเหยียบเอา
อืมโดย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 
อดทนเห็นก็ว่าให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในบ้านในเมือง ไงชูงแล้วก็
อืม เลี้ยงหลานห้าคนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ โอ้ยจากจะว่า เขาอีไรที่เลี้ยงไม่เท่า
อืมแม่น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 
ไม่เท่าไปไม่ได้
เอออดเอาไม่ตู้เอ้ยเดี๋ยวเขาใหญ่ก็เขาก็เอาผัวมาเลี้ยงเจ้าดอก
จ้ากันนั้นมันมีผู้มักทุกอย่าง <laughs> มีผู้มัก
<laughs> มันก็มีแหละมีแต่คนหน้าตามันก็งามหนึ่งเนาะ
เฮ้ยจะว่าอะไรลูกเอ้ย งามถูกผู้ละจูบหอมพระเมียนกัญญาลูกเอ
เออ น้ำหอมฉีดเอาบ่หอมก็ได้
้ย
<laughs> โอ้มีแต่ผู้หญิงเบิดเนาะ
เจ้ามันจะผู้หญิง
ป๊อผู้หญิงไอ้ต้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจังว่า
เออ
ไปเรียนไป
ก็จะประมาณแต่ผู้หญิงแต่เราก็บัดบัดผู้น้อยอันไปนำแม่เพิ่นน่ะเด้ซะ
ไป บูจักจังว่า เราเป็นกระเทยอะไร
อ่าเพิ่นก็เพิ่น
เป็นกระเทยอันนั้นเอ้า
เออ ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแท้ผู้ชายก็เป็นผู้ชาย
เกือบสิเป็นผู้หญิงเนาะ
โดย
แท้มันจะเป็นคือผู้หญิงนี่
โอ้ อ่าๆๆ
เป็นคือผู้หญิงนี่แหละ
โอ้โดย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  เป็นน้องผู้นี้บ่น้องสุดบ่หรือว่าจังได น้องผู้นี้อื
อืมผู้นี้ก็น้องผู้นี้ผู้นี้ก็
ม
น้องผู้นี้
โดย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 
อันนี้น้องผู้นี้ก็ไปนำแม่
อันนี้นี่ล่าสุดบ่
บริชุดรับผู้ไปนำแม่ผู้ไร
อันอันเพิ่นปะกันแต่หึงแล้วบ่หรือว่าจังได
โอ้ยได้เก่าเดือนนี่แล้ว
อื
ตอนเดือนสองไป
ม
ไปแต่เดือนสาม
แต่ตอนคนมันตุ่นนี่ไป
เออแล้วบัดบัดนี้อันเพิ่นเพิ่นคือแบบสุเขาอีหล่านี่ก็แปลกใจว่าคือบ่ไปนำแม่เพิ่นบ่ให้ไปนำบ่
บูมันอยู่โน่ไปบ่ไปก็บ่ข่าวผู้อยู่
มันบ่มีบ่อนอยู่บ่ล่ะ มีมี
บ่ฮู้บ่อนแม่ไป
อืมไปก็ขึ้นฮอดคือกัน
อ๋อบ่ฮู้บ่อนแม่ไปซ้ำ
โดย
อ่าอ่ะเพิ่นไปบ่ได้บอกสุเขาอีหล่าบ่
บ่แล้ว
บ่
เพิ่นหลักไปโลด
ลักไป
เจ้า
อ่าเพิ่นอ่าขอโทษเด้อเพิ่นไปนี่เพิ่นติดผู้บ่าวหรือจังใด
ไปจักน้ำลาวนี่แหละ
บ่ฮู้นำเพิ่นจักเพิ่นติดจักเพิ่นบ่ติดแหละ
ก่อนเพิ่นจะไปก็เพิ่นตอนนั้น
บ่ได้ให้กับพ่อเจ้าบ่
เพิ่นไปไปเก็บข้าวเพแล้วก็ไปเลย
จัก น้องก็ไปเฮ็ดงาน น้องมาได้ยินแต่เขาว่าเอาแม่แม่ไปแล้วจักไปทางใด
แม่ไปก็อันนี้ก็ไปไปกนมันต้นข่อยกะ มาตอนแรกนี่เขาว่า
อ๋อคือ เจ้าน่ะไปเฮ็ดงานเจ้าไปเฮ็ดหยังตอนนั้น
เฮ็ดงานงานทาน
โอ้งานในเกาหลีเขาได้มา
อื มไปเฮ็ดงานทาน
โดย
แล้วบัดนี้กลับมาแล้วบ่เห็นแม่แล้ว
โดย
บัดแม่ตู้ไปใช้นะมื้ออันแม่เด็กน้อยนี่ไป
แม่แม่ตู่ก็ไปกนมันต้น
ไปคนมันต้น
มันต้นจีนเออรับจ้าง
อ่าแสดงว่าเราอยู่เฮือนมื้อนั้นฮะ
พอได้เพื่อนมีแต่เด็กๆช่วงนี้ว่าอยู่
เออบ่ล่ะ
ก็บ่ฮู้จักน้ำเขา
อันเพิ่นบ่ได้บอกว่าแม่จะโตสิไป
บ่ได้บอก
อ่าแล้วอยู่ๆแล้วไปเลยบ่ อ๋อ
เข้ามาเข้าหรือว่าเขา เขาว่าเข้ามาเข้าตอนที่ไป
โดยโดยโดย อ่าเฮ็ดได้ใดนะเล่าให้เล่าให้บ่าวฟังบัดตอนเพิ่นสิไปแม่อีหล่าสิไปป้าน
เข้ามาเข้าเราไม่ได้หายไม่ได้เครียดไม่รู้จักไม่จัก
เพิ่นเฮ็ดได้ใด บ่ได้ให้กับพ่อเจ้าบ่
หายกัน
ให้กันโอ
อืมก็หายกันนั่นแหละหักตีข้าบได้ตี
้ อื
เออคอยก็ไปก็
ม ให้กันแล้วเพิ่นบ่ได้บอกอีหล่าบ่ว่าตอนเพิ่นไป
บ่ได้บอก
ไปเลย
ไปชิ้นชิ้นเนื้อคือคือคิงเลยนะ
เอ อ โดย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  โอ้ก็ถิ่มลูกได้ลงคอเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ใจ โอ้ยเพิ่นก็
ลูกบักอืมกำลังเป็นแต่เพลง
จักจะว่า
โดยโดยโดย
ถูใจใหญ่ก็ใหญ่ลูกเอ้ยพอวิทย์เลยลูกอยู่พี่ลำบากมันมีช่างก็ไปหา
แม่นแม่นแม่น
โตไปละวิทย์แล้ว
อืม เพิ่นใหญ่ก่อนไคเนาะ
อืมง่ายละเคยกับสันได บ่ทันเคยลมบาวลมพยายาม
อืม โอ
ลูกกะฉัน้เอาก็คิด
โดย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 
ฉันจะไปก็ว่ากันก่อนก็แค่แล้วคอยก็ว่าเออไปใช่ก็พ่อบอกเขาว่า
แม่นแม่นแม่น
คันผิดเลวก็พ่อว่ากัน ก็ให้จะว่าแล้วคันว่าไม่อยากอยู่เลี้ยงคอยกะ จะปะพัวก็ให้ว่ากันก่อนคอยว่าจะไปนี่ไปเลย
อืม
ชื่อถามไปก็ไม่จักไม่จักเห็นแต่มันไปลงผัว
โอ
ยา
้ ผิดกันแล้วก็หนีเลยถ้าปานนี้บ่ฮู้เลย
เออเออน่ะ นี่เลย
อืม โดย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  อืมก็ถิ่มลูกห้าคนมาให้ยายเลี้ยง
เขากับเขาหารับจ้างรับบายนี่แหละ
<laughs> พิลึกอีหลี อื
มาเลี้ยงยายอีก
ม
เป็นเขาเป็นหนามตอนนั้นอึดอยากมาหิวกะ เขาไปรับจ้างเขาก็ชื่อเขา
อืม อืมเข้าโรงเรียนเอาปหยังนั่นล่ะก่อนสิได้ออกมา
มอ สาม
ปสาม
ปสาม
อ๋ออีอีหล่านี่เด้
ปห้า
ปห้าแล้วโอ้สิฮอดมแล้วเนาะพี่น้อง
แต่อีนี่ก็ยังติแต้มยังได้
อาๆ
เนาะ
อันอันตอนเข้ายังเข้าเดี๋ยวนี้น่ะยังมีจักคนเข้าโรงเรียน
สองนี่เด้
สองคนเด็กน้อยนี้อ๋อหมอหมอใหญ่นั่นก็ออก
คอยยังให้เขาอยู่มามีเงิน
โอ้มันต้องเสียเงินบ่เข้าโรงเรียนอยู่พี่
อีนี่แห้งจะออก โอ้จะว่าเชียร์คือกันนั่นแหล้ว
เสียแบบใดล่ะ
เชียร์แบบจดชื่ออิหยัง
อ่าเสียเทื่อเท่าใด
บัตรชื่อเขาชื่อน่ะบัตรชื่อของกินของครบเป็นเราเป็นช่างไหน
เสื้อสิบพันสามพันเชียร์ไป แบบว่า
เสียเรื่อยๆบ่
โดยเชียร์
อ๋อ
เข้าปีใดก็จดชุดจดเข้าปีใดก็จด
ปึกกระทง
ยังไม่ได้แต่กระทงอันนี้เฮ็ดแอร์จะได้เงินชื่อกระทงให้แน่
อือๆ อ๋อถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยให้อีหล่าเข้านี่เพิ่นสิเพิ่นสิรับเสียให้นี่เข้าบ่
เขาว่าใช้ทงย่างก็ใช่จ้ะ เขาบ่
เข้าบ่โรงเรียน
เขาแล้วนะเขามีผู้เสียเขาแล้วโอ้ยนี่อีนี่ให้จะเข่านี่
อาเข้าบ่ เอ ออีหล่าก็อยากเข้าบ่
อือเออ
อ๋ออยากเข้าอยู่เนาะถ้ามีเพิ่นเพิ่นสิส่งเสีย
โอ้ยแต่มึงแต่แต่หูคู่คืนเขาบอก
โอ้
แต่น้ำตาตกลงเขาเขาจะเข้าดอก
โดยโดย อืมเพิ่นก็จะเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่แต่บ่มีทุนบ่มี
อืม มีทุนมีกำไรก็บอก
อ่าบ่มีเงิน
เขาบ่ได้
อ่าพี่น้องเนาะ
จักจะว่า
อ่าอีหล่าฮอดปหยังนะก่อนสิออก
สี่
ปสี่แล้วบ่น้อยๆนี่ฮะปถือว่าเพิ่นเรียนเก่งอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งเลยแต่แต่หูก็เป็นแบบ
โอ
มันก็กลายเอาคืนหมดคืน
้ โรงเรียนไกลบ่
นี่นี่เวียนนี่นี่
โอ
เห็นเฮียนอันนั้นเฮ็ดใหม่หลักเฮ็ด
้ อ่าอีหล่ายังขาดหยังแน่ตอนนี้เอ้าที่สมมุติว่าสิเข้านี่ ยังมีหยังที่อีหล่าต้องการอยากได้ที่เข้าโรงเรียนนะที่มันยังบ่มีหั้นนะ
แค่นั้นก็ให้เขาบ่มีลูกมีล่างเนาะ
อันนี้เขียนอยู่พุ่นอยู่ทางแบง
เออนั่นแหละสมมุติว่าสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยนี่ล่ะ
เอ๊บ่มีลูกมีล่างฮะเด้
อันแบบชุดขาวมีแล้วบ่ปึ้มมิกโซอิหยังพวกนี้นะยัง
โอ้บ่มีแล้ว
ยังบ่มีหยังสักอย่างบ่ตอนนี้
โดยบ่มีรถไปอีก
โอ้ รถนี่ต้องต้องรถถีบไปฮอดบ่ปั่นไปฮอด
ฮอดฮอดรถ
ได้อยู่เนาะถ้ามีรถถีบก็พอฮอดอ๋อ
ก็ถือก็
โดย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 พี่น้อง อืม
แล้วก็เป็นคนกือตัวบ่มีไปน้ำบื้นบ่ได้เมือดเมือกอะไรก็แล้วปลาดุกค่อยว่า นี่
บ่มีรถไป
อืม
อ๋อแต่ฉันอยู่ในบ้านนี่มีแต่อ่าปบ่
บ่ได้
โดย
ปฮอดปห้า
โดย
ถ้าไปมแล้วต้องไปอีกบ้านหนึ่งบ่
เออไปทางแบง
บ้านใดล่ะ
บัตรทางแบงในบัตรไกลๆ
เอ่อแต่อยู่พุ่นน่ะมีม
ช่องช่องละ
อ่าต้องอย่างน้อยก็ต้องรถถีบถึงสิไปได้เนาะ
โดย
อ่า
รถ
ยางไป
พี่น้อง
ที
บ่แห้ง
โอ้รถทีทีไปก็ยังบ่คักคือจังไดรู้จักพุ่นแล้วว่ะ
อ่า อืม
มันกลับอันนั้นไปเลย
ได้รถถีบนี่ก็อย่างน้อยก็ยังพอ พอไปได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
อีหล่าสองคนนี่ยัง ยังเข้าอยู่ในบ้านยังปอยู่พี่น้อง แต่อีหล่านี่ถ้าสิเข้าอีกก็ต้องมหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่น ฮอดมห้าแล้วก็ต้องไปอยู่หมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ไกลประมาณสองกิโลพี่น้องหรือว่าสองหลักหั้นแหละก็ไกลอยู่พอสมควรเนาะ
ช่องรัก อืม
อืม <coughs> ยังมีอยู่บ่หมู่นำบ้านนี่ไปเข้าเพิ่นก็หลายอยู่บ่
ก็ยังมีหั่นแหละ
อืมมีหมู่ไปอยู่บ่ถ้าเพิ่นสิไปก็ได้
เขาอยู่
นี่
อ๋อ
นี่นกก็ไม่นหอกกับไอ้นั่น
ยามก็
เออหนึ่งไม้ย่ำซองจุ่ม
อืม
อีเพียงบ่อน้าหลุดลูกเอาตูบมาไปจังซี่ แล้วก็เข้าทางแบงคือกัน
อีจูม มันขี่รถจักร
อืม
มันไป
อันน้องก็บักถึกได้
<laughs> มีแต่ผู้หญิงหลานเพิ่นก็
แม่มันซื้อรถ
แม่มันชื่อชื่อรถไฟฟ้า
เออรถถีบไฟฟ้า
อื
เออ
ม โดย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  เนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้พาลูกพาหลานกินแล้ว
ก็กินเลยเลย
กินกับหยังแม่
ก็ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
อยู่ทำบักถั่วกับ
อ่า
จามก็ไปซื้อ
อ่าๆๆๆอีหล่าจะกินอยู่บ่ขนม หึ
ลูกโอ้ยมั่งเลยก็ขนม
กินบ่ขนม
เออ
กินบ่
โดยไหมคำจะกินโดยไหม
ว่าแม่ว่า แม่ให้ได้เงินคอยจะใส่อันนั้นวันเกิดบ่ไปช่างมึงว่าจะได้อันกันนี่ฮะ
อยากได้ ของขวัญ
ของขวัญให้ครูอ่ะแม่มันไม่ได้ว่า
อื ม
เออว่าเอา
มื้อใดวันเกิดมื้อใดวันเกิด
วันเกิดอันตั้งฮะ
วันได้มือได้แต่ มือได้แต่
บืนมาเลย
มือได้ มือวันศุกร์
มวนชูกเอออยากได้อันนั้นคือชมพู่ก็ได้ว่าสัน
วันศุกร์พู้ อื ม
แล้วก็ เพียงไว้ไว้ก็ได้เพื่อ
อืมเอาแม่นหยังก็ได้เนาะถ้าวันเกิดเพิ่น
แอลเขาก็ เออได้แล้วว่าให้ ของขวัญของครูเพื่อเออ
อื
ก็แม่นละแม่นละอย่างคือกัน
โดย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  อ่ะสมะมาเอาขนมอยู่รถพี่ได้เอา
แต่ทำไม
อ่า โอ้หลายขนาดเอาละเอา อ่ะถือเอาขนม ไปไปกินน้ำกันเด้อ
จะมาออกก่อน
หลาย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะลูกก็นั่งเป็นแต่ฮักแต่เพลงกัน พ่อก็มาถิ่มเอ้ยแม่มาถิ่มลงคอ ปล่อยให้อยู่กับยายพี่น้องอยู่กับย่าอะไรว่าง่ายเนาะ
ขนมพี่ชัก เลยเลยที่ อะไรชาวบ้านเราเพื่อนมาเอา อย่าไปออกแล้วลูก <laughs> เออสิกันเอาไว้ขนมเอ้ยลูกอ่ะ
อ่ะ แกกินรถแกกินรถ
แกะแกะแกะ
ร้านเนี่ยอันน้องอยากจะแกกินรถ
แกะเลย
แช่นั่นนะอันเอิ้นมาด้วยเล็กน้อยนะ
เออผู้ใดอยู่เดี๋ยวนี้ให้ยายให้เขา เออ แซ่บคือกันขนมมันก็แซ่บ
หืม อยากกินอะไรบ่ ฮะ ตัวนี้แซ่บบ่เอาแกะแกะ
แกะปันมูนะ
เออแกะให้หมู่ผู้ลานผู้ลานเด้อ
เออแกะไปให้หมูได้ลูกละเอาตัวนี้ก็ปันให้หมูได้ไปเลยไปเลย
ปันกัน
ปันให้ครูกัน
อืมกินน้ำกันมาเอาไหมล่ะมาเอาคนละอันฮะ
นั่นได้เขาอายเขาจะเอานะ เออให้เขานะลูกให้นะเออเออเยอะ
ปันคนละอันคนละอัน โอ้ยพี่น้องเลย เด็กน้อย มาเอาแม่เผื่อท่านได้มาเอาครับคนละอันเด้อปันกันกิน
เอาเลยลูกเอาเลย นั่นก็แซ่บคือกันนี่ฮะเด็กอันนี้ใช่ว่าบ่แซ่บ ก็แซ่บอะไรขนมนั่นนี่ใช่ว่าบ่แซ่บน่าหวาน
อืม
นี่เด้นี่เด้เขาติดอยู่ในก็แซ่บอะไร
อืมแซ่บแซ่บกินเนาะกินเนาะ อืมพอแล้วหมูคู่แล้วก็ก็เก็บไปกิน
เออหาเงินใช้เขา ขอบใจอย่าได้ลูกขอบใจเนาะ
อื
ละขอบใจอ้ายขอบใจมาปะ
ม อ่ะกินรสบัดนี้ระยะกะขนมนะให้ไปตู้กินน้ำเนี่ย
กินกัน
เนาะพี่น้องเอ้ย ท่านยังท่านได้แล้ว
อืมเขาจุ่มขนมแบบไม่เข้าใจบอก
ได้ยังกินกินสู่ลูกสู่หลานกินข้าวแรงมัน
ไม่ได้ไม่มีแล้วอย่างนี้ไม่มีแล้ว
อืมบ่มีซ้ำ
จะ
เออมียังขายอยู่ในบ้าน
อ๋อไม่แล้วของจริง
มีจาม
ฮะ
มีจาม มีปิ้งไก่
อ๋อโดยโดยโดย อืมเดี๋ยวระบ้าวสิเอาเงินให้ ไปซื้ออันนั้นมาสู่
คือเอากินให้พี่นี่กับ
อืมอืม
น้องมันเป็นไง
สู่
เอาไว้นี่นี่แล้วลูกเอ้ยเจ้าเพิ่งกินขนม
อืม แซ่บบ่ล่ะ
เจ้าแซ่บ
โดยโดยโดย
โดยเด้อ
เออ
โดยเด้อลูกอืม อายมาช่วยโดยเออ
โดยไปสิ ห้ามอื้อถ้าอื้อเดี๋ยวรอบหน้าบอกมาให้กิน
เออบ่ได้เออมีแต่โดยไปสิ
นักเรียนบ่ต้องอื้อ
อืม
โดยเออว่าสิ
ยังว่าสบายดีนายครูคนนี้ค่ะ
เออ
ยังว่า
เว้าในไหนเว้ากันในครู
สบายดีนายครูอ่ะ
เว้าอื้อเลยนะครูตีโลด
บ่
เฮ้อ เออต้องโดยเด้อ
อืม ลาเมื่อกันเอ้ยครูเพิ่นว่าเด้ยังว่า
อืม เฮ็ดได้แต่ลาครูเฮ็ดได้ไอ้ล่ะลาครูเอา
ลาเราได้
ครูบ่ได้สอนบ่ซะ
สอนต่อ
อะ อะ
เอาซอย ให้เลยเอาทั้งสิ
มันละ อืมปันกันกิน อืมเอานี่เฮาเอาสิให้มีตู้เก็บไว้เด้อมีตู้เด้อ
เจ้า
อ่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้ให้ฝากไว้พรให้เพิ่นแน่
เจ้า
เว้าชะนี้แหละมีตู้
อุตส่าห์ใจดีบ่จุนี่
อ่าโดยโดย
เจ้าขอบกับใจเด้อช่วยเหลือชื่อขนมข้าวต้มข้าวอาหารกันกินให้ลูกนี่แหละให้หลานห้าคน
อ่า อืม อืมอืมโดย
ขมกขอบใจมันยืนอยู่ดีไม่แห้ง เจ็บบ่ได้ใครบ่มีจ้า
สาธุ อ่าอันนั้นอันนั้นมีตู้เก็บไว้เพราะได้อันนี้อันดาบ่าวสิเอาให้อีหล่าในฐานะเป็นผู้ใหญ่เด้อ
เจ้า
และและซื้อแนวมาสู่สู่น้องกินมีหยังก็มีหยังก็ซื้อมาสู่กินเด้อ
น้องกิน จ้า
อ่าอ่า โดยโดยเอ้า โดย
เออมันยืนเนี่ยมีความสุขเจ้า
ให้หลายๆ
อ่า
เออไปทางไหนก็มันมันคันยืนคนนิดบ่ทองเขาลองบ่ถือ
โดย โดยสาธุ
คอยไม้ลาบคอยไม้เกิดลูกเอ้ย
ตอนนี้ขาดแคลนที่สุดก็คือน้ำเนาะตู้เนาะ
อืม น้ามาแล้วขน่อยมันไป้ยังแค่ไหนได้บ่คนน้อยไต่ตะเกียง
โอ อืมอืมใต้ตะเกียงบ่
เห็น อย่าตะเกียงนี่ขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งล่ะ
อืมเอามาเบิ่งดูหามาเบิ่ง
เออตะเกียงเอาใส่มันว่าไปแต่ตะเกียงก็ใส่น้ำมันก็ชวนนะรถไฟ
เอามาเบิ่งดูล่ะ อืม
ตะเกียงก็ใช้กล้อง
อืม
เออเห็นนานบ่ล่ะ
ตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่น
อันนี้เด้
บ่เห็นตะเกียง
เออกัน้
โอ นี่เนาะนี่เนาะ
เจ้าแล้วเขาก็ใช้
เนาะไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย
ไฟผ้าแม่
ไฟฟ้านี่นี่โอ
แม่แม่ตู้
้ ตะเกียง
แล้วก็ต่อย
ใส่น้ำมัน
ไฟใช้เจ้าน่ะมีเงินแล้วก็แล้วกันมีเงินซื้อน้ำมันก็ได้ใช้แล้ว
อ๋ออันนี้กุ้มบ่คืนหนึ่งไม่ตู้เต็ม
เขาไปใช้นี่ฮะกุ้มแล้ว
อ๋อ
มันก็ยังนอนแล้วหม้อมันบ่ให้ตายไว้
โดยโดย
อืม
มากินข้าวกินน้ำมันก็พอเห็นอยู่บ่
ก็เห็นนั่นละไม่เห็นกับชื่อก็ชื่อโคม
งมงมตะเท่าไปเลยเนาะ
ไปชื่อโคมเอา
โอ
กับลูกค้อยไปชื่อไปช่างอันสากเอาบ่เจ้าไปการฮะ
โดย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 
เอาไปสากไปผ่านน้ำบัตรในเมืองเลยน้อง
อือ โดยโดย อืม
เห็นก็เห็นมันอะไรกินเนาะ
อืม กินรสแซ่บอยู่บ่
กิน แซ่บเอาสิ
อืมอืมอืม อืมเอาสำหรับมื้อนี้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
จ้าเขาขอบใจ
อ่าไอ้ก็กระบาวกลับก่อนเด้อล่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
จ้า คนอยู่ดีมันมันเนี่ย
โดยโดยโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่ง อ่าที่ลำบากขัดสนที่สุดนั่นแหละอยู่ในบ้านนี่ แล้วก็อายุหกสิบปลายแต่ว่ามาเลี้ยงหลานห้าคนพี่น้อง ลูกเราถิ่มไว้ให้เนาะอ่า แล้วก็บ่จักคำสิว่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปหั้นแหละลูกก็เป็นผู้หญิงเบิดหลานแล้วฮะ กำลังเป็นตาแพงพี่น้องจะเข้าโรงเรียนก็บ่มีเงินเข้า บ่มีทุนบ่มีเงินซื้อเสื้อขาวซื้อมิกซื้อโซ่เนาะพี่น้องเนาะ <sighs> แล้วก็ยังพอมีดินอยู่ดินเป็นของเราเองกับบริเวณนี่แหละพี่น้องบงนี่แหละ นี่ก็คือเล็กน้อยมาเบิ่ง บ่เตียงมาหัวกำอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะอ้าวโอเคสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าสิ่งที่เพิ่นขาดแคลนที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดตอนนี้ก็คือ น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นอยากได้น้ำใช้แหละเพิ่นยังบ่มีน้ำกับไฟขาดแฮงตอนนี้พี่น้อง เนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ติดต่อหาบ่เตียงได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ